สอบใบขับขี่ Channel ขาดต่อใบขับขี่นานแค่ไหนถึงต้องสอบใหม่ บางทีเราก็คงเผลอลืมต่อใบขับขี่กันบ้างนะครับ เพราะนานๆทีจะได้ใช้ที บางคนเป็นปีไม่เคยหยิบใบขับขี่มาใช้เลยสักครั้ง บางคนถึงขั้นใบขับขี่หมดอายุนานเป็นปีก็มี มาดูกันเลยนะครับว่านานแค่ไหนต้องสอบใหม่ กรณีหมดอายุไม่เกินหนึ่งปี ไม่ต้องสอบอะไรใหม่ครับ คุณสามารถต่ออายุได้ปกติเลย ถ้าหมดเกินหนึ่งปี แต่ยังไม่ถึงสามปี จะต้องสอบข้อเขียนใหม่ หมดอายุเกินสามปี ต้องสอบใหม่ทั้งหมดเหมือนคนที่ยังไม่เคยมีใบขับขี่ พร้อมทดสอบสมรรถภาพ สอบข้อเขียน และอบรมที่กรมการขนส่ง โดยที่ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สอบใบขับขี่ Channel